ฮัลโหลไมเนมอีชชนชาตินาจาแก้วอัมสตัดดี้อินกามาราไส้สคูลอัมเอ็มซิกสลัดทูชุเดย์โกอิ่งทูประเทศยาคูเว้าเว้า อาบเหาเหาอยาหอไม่เสียอยาบอกวหาอยา Incheon City าเดซองยางปัจจัยยาคู Let enjoy the atmosphere at p a t t y a คู The place where I live is very really clean, not dirty at all. ไอซีเลเวอร์อเมซอนแอดประเทศยาคูประเทศยาคูอีสต์โลเคเตดอินคาเมลาไซดิสชิกกาลาสินโพสต์วิดอิดอีสต์แอนด์อิมพอร์ทเชนท์อินชิ่นไซด์ออฟคาเมลาไซ There are no anymore Here, for example, cat, dog, bird, dragon, tiger. There is to be a goat here, a boo. Oh no, this is my phone! No! no.